เอาละครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองหลับตานึกภาพตามผมนะ เคยไหมครับที่ดูบอลแล้วรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ทุกจังหวะคือชีวิต ทุกความผิดพลาดคือความตาย นั่นแหละครับ คือเสน่ห์ของยูโรเปียนคัพในรูปแบบดั้งเดิม ก่อนที่ฟุตบอลยุโรปจะกลายเป็นธุรกิจแสนล้าน ก่อนที่จะมีรอบแบ่งกลุ่มอันซับซ้อนอย่างแชมเปี้ยนส์ลีก มันเคยมีทัวร์นาเมนต์ที่เรียบง่ายกว่า ดิบกว่า และบีบหัวใจกว่ามาก ยุคที่ทุกเกมคือการเดิมพันด้วยชีวิต ทุกประตูมีความหมาย และทุกความผิดพลาดอาจหมายถึงการจบเส้นทางทันที แฟนบอลทั่วโลกต้องหยุดหายใจตามไปกับทุกนาที ยูโรเปียนคัพเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยรูปแบบที่โคตรจะเคร่งครัด นั่นคือน็อกเอาท์ล้วนๆ ทุกรอบเป็นการดวลกันแบบสองลัด คือเล่นในบ้านและนอกบ้าน หรือที่เรียกว่า Home and Away Legs ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้แต่ละเกมมีความตึงเครียดสูงสุด การแข่งขันจะเริ่มจากรอบแรก ผ่านรอบ สอง รอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ แล้วก็ไปรอบชิงชนะเลิศเลย ไม่มีรอบแบ่งกลุ่มให้ทีมใหญ่ได้แก้ตัว ไม่มีคะแนนสะสม ไม่มีอะไรทั้งนั้น ความตึงเครียดของรูปแบบนี้มันทะลุประหลอด เพราะทุกทีมรู้ดีว่า ถ้าแพ้ก็คือจบ ไม่มีโอกาสแก้ตัว ไม่มีนัดหน้าให้กู้คืนศักดิ์ศรีเหมือนในรอบแบ่งกลุ่ม ทุกเกมจึงเป็นเรื่องของชีวิตและความตายจริง ๆ ทำให้เกิดบรรยากาศที่เข้มข้น ชนิดที่ว่าหายใจยังต้องลุ้น ลองคิดดูสิครับว่านักเตะที่ลงไปในสนามจะแบกรับความกดดันขนาดไหน แฟนบอลที่นั่งเชียร์อยู่ขอบสนามจะลุ้นจนตัวเกร็งขนาดไหน และหนึ่งในกฎที่สร้างความดราม่าและความตึงเครียดที่สุดก็คือ กฎประตูทีมเยือน หรือ Away Goals Rule ที่ยูฟ่าเริ่มใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า กฎนี้ระบุว่าหากผลรวมของ สอง เกมเสมอกัน ทีมที่ทำประตูเยือนได้มากกว่าจะเป็นผู้ชนะ โอ้โห กฎนี้สร้างความตื่นเต้นอย่างมหาศาล โดยเฉพาะในเลกที่ สอง เมื่อทีมเจ้าบ้านต้องเจอความกดดันมหาศาล ในการชดเชยประตูเยือนของคู่แข่ง มีหลายครั้งเลยนะ ที่ทีมชั้นนำต้องพ่ายแพ้ด้วยกฎนี้ แม้จะเสมอในผลรวมทำให้เกิดความไม่แน่นอนและความระทึกใจแบบสุดขีด บางทีนำอยู่ดีๆ โดนยิงประตูทีมเยือนลูกเดียวก็ตกรอบได้เลย มันบีบหัวใจสุดๆ ในยุคของยูโรเปียนคัพดั้งเดิมนี่แหละครับ ที่เราได้เห็นเรื่องราวของแชมป์ม้ามืดที่น่าทึ่งที่สุด หนึ่งในนั้นคือชัยชนะของสเตออัวบูคาเรสต์ทีมจากโรมาเนียในปี หนึ่งเก้าแปดหก พวกเขาสามารถเอาชนะบาร์เซโลนาในรอบชิงชนะเลิศ ด้วยการดวลจุดโทษ สองต่อ ศูนย์ หลังจากเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ในเวลาปกติ และต่อเวลาพิเศษ ฮีโร่ของเกมนี้คือเฮลมุต ดักกะดัม ผู้รักษาประตูของสเตออัว ที่สามารถเซฟจุดโทษของบาร์เซโลนาได้ทั้ง สี่ ลูก คิดดูสิครับว่ามันเหลือเชื่อขนาดไหน การแสดงที่น่าเหลือเชื่อนี้ทำให้สเตออัว กลายเป็นทีมแรกจากยุโรปตะวันออก ที่คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ และเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่น่าประทับใจที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันเลยทีเดียว แล้วถ้าพูดถึงแชมป์ม้ามืดที่สร้างความตกตะลึง อีกทีมที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ Red Star Belgrade ในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทีมจากยูโกสลาเวียทีมนี้ก็สร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการเอาชนะมักเซยในรอบชิงด้วยการดวลจุดโทษ ห้า ต่อ สาม หลังจากเสมอกัน ศูนย์ ศูนย์ ในเวลาปกติและต่อเวลา การคว้าแชมป์ของเรดสตาร์เป็นความสำเร็จที่มีความหมายเป็นพิเศษ เพราะเป็นทีมจากยูโกสลาเวียเพียงทีมเดียวที่คว้าแชมป์ได้ ก่อนที่ประเทศจะแตกแยกในเวลาต่อมา และนี่คือการแข่งขันครั้งสุดท้ายที่ใช้รูปแบบน็อกเอาท์ล้วนๆ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในฤดูกาลถัดไป รูปแบบแบบน็อกเอาท์ล้วนๆ สร้างช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการพลิกผันที่น่าทึ่ง อย่างเกมที่ทีมหนึ่งนำไปแล้ว แต่กลับถูกพลิกผันในวินาทีสุดท้าย อย่างการแสดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พลิกจากตามหลัง ศูนย์ ต่อ หนึ่ง มาชนะบาเยิร์นมิวนิก สอง ต่อ หนึ่ง ในรอบชิงชนะเลิศ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งถือเป็นการพลิกผันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มันคือช่วงเวลาที่ความหวังกลับมามีชีวิตอีกครั้งในเสี้ยววินาที หรือจะเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนที่ทีมเล็กสามารถเอาชนะทีมใหญ่ได้ง่ายกว่าในรูปแบบน็อกเอาท์ เพราะแค่ สอง เกมก็เพียงพอที่จะสร้างปาฏิหาริย์ได้ ไม่จำเป็นต้องมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งตลอดทั้งฤดูกาล แค่ สอง นัดที่ฟอร์มเข้าฝักก็สามารถโค่นยักษ์ใหญ่ได้แล้ว ตัวอย่างเช่น การที่ผู้เล่นที่ไม่มีชื่อเสียง สามารถเอาชนะทีมชั้นนำของยุโรปได้ และที่สำคัญคือความเข้มข้นของบรรยากาศ เพราะทุกเกมมีความสำคัญสูงสุด ไม่มีเกมไม่สำคัญเหมือนในรอบแบ่งกลุ่ม ที่บางทีทีมเข้ารอบไปแล้วก็อาจจะผ่อนคลายทำให้ผู้เล่นและแฟนบอลต่างเครียด และตื่นเต้นไปกับทุกนาที ทุกการเคลื่อนไหว ทุกการตัดสินใจในสนามมีความหมายต่อการอยู่รอดในทัวร์นาเมนต์ แต่อย่างไรก็ตามครับ ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ยูโรเปี้ยนคัพใช้รูปแบบแบบน็อกเอาท์ล้วนๆ ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ยูฟ่าได้เปลี่ยนชื่อเป็นแชมเปี้ยนส์ลีก และเพิ่มรอบแบ่งกลุ่มเข้ามา โดยในตอนแรกรอบแบ่งกลุ่มมีเพียง แปด ทีมแบ่งเป็น สอง กลุ่ม และผู้ชนะกลุ่มจะเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ การเปลี่ยนแปลงนี้มีเป้าหมายหลักเลยคือ เพื่อเพิ่มรายได้จากสิทธิการถ่ายทอดสด และให้ทีมใหญ่มีโอกาสได้เล่นได้มากขึ้น เพราะยิ่งทีมใหญ่ได้เล่นเยอะ เกมก็ยิ่งเยอะ รายได้ก็ยิ่งมาก แต่ในขณะเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงนี้ก็ทำให้สูญเสียเสน่ห์ของความไม่แน่นอน และความตื่นเต้นแบบทำหรือตายที่เป็นเอกลักษณ์ของรูปแบบเดิมไปอย่างน่าเสียดาย แม้ว่าจะผ่านไปกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่เสน่ห์ของยูโรเปียนคัพในรูปแบบดั้งเดิม ยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนฟุตบอลทั่วโลก เรื่องราวของสเตอร์อัวบูคาเรสต์และเรดสตาร์เบลเกรดยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมเล็กทั่วยุโรปว่า ด้วยความตั้งใจ ยุทธทิกที่ดี และความโชคดี พวกเขาสามารถสร้างปาฏิหาริย์และเอาชนะยักษ์ใหญ่ได้เสมอ
รูปแบบแบบน็อกเอาท์ล้วนๆทำให้ทุกเกมมีความหมาย ทุกประตูมีน้ำหนัก และทุกช่วงเวลามีความตึงเครียด ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนฟุตบอลหลายคนยังคิดถึงในยุคปัจจุบัน ที่การแข่งขันมีความซับซ้อนและยาวนานมากขึ้น และที่น่าเสียดายยิ่งกว่านั้นคือ กฎประตูทีมเยือนที่สร้างความดราม่ามานานแสนนาน ก็ถูกยกเลิกไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเป็นอีกหนึ่งการสิ้นสุดของยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและไม่แน่นอน ทำให้หลายคนรู้สึกเศร้าที่เสียเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของฟุตบอลยุโรปไป ยูโรเปี้ยนคัพในรูปแบบดั้งเดิมจึงยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความตื่นเต้นของฟุตบอลยุโรป ที่ทุกเกมคือการต่อสู้เพื่อความฝัน และทุกทีมมีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์ได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่หรือทีมเล็ก มันคือยุคสมัยที่ฟุตบอลมันของจริง ไม่ต้องมีอะไรมาปรุงแต่งให้วุ่นวาย มันคือความตื่นเต้นที่แท้จริง ที่อยู่ในความทรงจำของแฟนฟุตบอลตลอดไปครับ